สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมผมเป็นอย่างนี้ เช้านี้รู้สึกอากาศจะอุ่นๆเนาะ
ใช่
ที่มุกดาหาร
อุ่นจริงไหมไม่รู้มาดูกัน
เรากำลังจะข้ามฝั่งไปฝั่งลาวแล้วนะคะ
ใช่ ข้ามไปที่ฝั่งสวรรณเขต
สำนักเขตแล้วนะคะ
ข้ามขัวมิตรภาพเด้อจ้า
เมื่อคืนนี้ว่าจะข้ามข้ามไม่ทันนะคะ ด่านปิดก่อน เราก็เลย
ใช่
พักที่นี่ อันนี้รีสอร์ทอะไรนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่ว่าใกล้ด่านนะคะ
เนาะ มันใกล้ๆด่านนี่แหละ
ใกล้ด่านมากเลย
เออหาเขามาถามว่าพักที่ไสก็เลยสิเลี้ยวเลยแล้วเฮาก็ได้บ่จักเนาะ
อืม หันไปเล่าคือกันเด้ปะหม้อมาสิถามว่าอันพักพักอยู่ไสเนี่ยบ่ได้อ่านโรงแรมเลย
พักอยู่โรงแรม เขาเรียกอะไรนะโรงแรมอะไรนะ
โรงโรงแรม
โรงแรม
ไปโรงแรม
โรงแรมอะไร จักแล้วอ่านบ่ออกซั่นดอก
ไม่ว่า จื่อแต่ใส่อีหยังใส่ใส่ข้างหลังกันแล้ว
เออ อ่านบ่ออกเนาะนี่ค่ะ
ไม่ได้ตัวจอยขนาด
นี่ค่ะ กำลังเตรียมตัวแล้วนะคะ
สิปิดกันแล้วนะ
ถ้าถ้าพ่อกับลูกกำลังสิขากัน
สิปิดประตู
ปิดประตูใส่กันแล้ว อันนี้ของที่เราจะจะไอ้นี่นะคะ ของเขาสิเอาไปเขาสิแบนอารมณ์กับตอมอว่าจังใด ของหลายปานนี้จังสิไปบอกเขาเจะว่าจังใดหลายแห้ง
บอกว่า เอาของไปค่ะ
อีหยังหลายแท้ติปุกปลาแดกสิว่าซั่นล่ะ
เดี๋ยวหนูหนูสิปลอมหนูสิแสดงเป็นตอมอเด้
เออ
ตอมอเล่าเด้อ
ใช่ไหม
เช้าเอาอีกอย่างไปนี่นะ
อ๋อ อันทั้งไตเนี่ยมันปลาแดกกับบักขามหวานค่ะ
เอาบอกให้มาคิดดิ
วันนี้เราก็มาลุ้นกันว่าน้องปราดนะคะ น้องปราดจะได้นั่งรถโดยสารข้ามหรือว่าจะได้นั่งรถเรา
ได้นั่งรถไม่เก็บนะคะ
ค่ะ เพราะว่าบางทีน้องปราดอาจจะได้แบบว่า เอาของ
แบกของบางสิ่งบางอย่าง
ไปโอ้สวยสวยสำคัญด้วยนี่
ข้ามไปที่ ตรงนู้นเอาไปให้แต่งสวยๆไว้ด้วยค่ะ
อืม
ไปตั้งแต่งงามๆไว้เด้
แต่งงามๆมายังเขาถามมา
แม่นบางทีอันตอมอเขาอาจจะบกวดนะ
แม่ผ่านไปแม่ผ่านไป
ฮะ
ไม่ใหญ่จะไปเลยเดียว <laughs> ไปเลยไม่ใหญ่ไปเลยไปเลยผ่านผ่าน
เดี๋ยวนะคะถ้าไม่เจ๊ใส่แว่นตานะคะดำๆนะคะ
เออ
ไปได้เลยค่ะ
ทำไมเขาคิดว่าเราไปขายลอตเตอรี่เหรอ
ไม่เขามาตาบอดนะ
ซีแมนคือ แต่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่วันที่เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามเออ เขากำลังลืมขายลอตเตอรี่กันแล้วช่วงนี้โอเคโอเคโอเคได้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 
แม่เขาก็เริ่มแล้ว เอาเจ้าไปขายอยู่แล้วเพิ่งกับพิษดิ
อ่ะ
พิษดิ
ลอตเตอรี่ขายลาวไม่ได้เหรอ
เอ้าเจ้าขามแต่
อ๋อ
ฝั่งนั้นไปเนาะ จะต้องซื้อต่อ
ยากจัง คือว่าแล้วเนาะประเทศบ้านเมืองเขาเจ้าเนาะ
ยัง
กฎหมายใครกฎหมายมัน
เราต้องดูให้ดี
อ่า ต้องดูให้ดี
มีของแปลกปลอมมาเยอะ
โอเค งั้นทีนี้เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วไป
ใช่
อันนี้ก่อนเดินทางนะคะ
ลองท้อง
ลองท้องอ่ะ คนบางคนหิว แล้วก็กิน แล้วกินเก่งอยู่ด้วยค่ะ แล้วบอกผู้ใหญ่ซื้อๆคุณน่ะ กินอีหลายกินน้ำหมด อันนี้ด้วยเดี๋ยวหนูเอามาแม่มากินนั่นแหละนั่นแหละเออฮอทดอก
มันจะไปกินอะไรคะ
ไม่กินผัก ไม่กินผักกินถั่วหนูกินไปเลยเออนั่นแหละแม่กินได้ มะเขือเทศเออกินเยอะๆจะได้ผิวสวยๆแก้มแดง
มันแดงอยู่เลย
ๆมันแตก
นั่นนะ
เฮียเอามือหยิบเอาไหมเออหาหลันนั่นมันไง
มันมาถนัดเนาะ
ใส่มือเลยเออไหนมันกินยากก็ใส่มือ นั่นน่ะ
มันบ่คือคุณสตรี
อ่ะมันมีนี่ไงลูก เขาให้ช้อนให้ส้อมมาหนูก็เอาจิ้มเอาเลยเอา
จริงด้วย
อืม
มา มะเขือเทศ <laughs> แบบนี้
อืมมะเขือเทศนางพญา อันนี้อีหลากะต้องกินห้องทองก่อนแล้วหิว ก่อนจะเดินทางนะคะสักหน่อยเราก็จะข้ามฝั่งกันแล้ว
ใช่ค่ะ โดยมีแม่เจี๊ยบติดตามไปด้วยนะคะ
ไป พริกนั่นน่ะ อันนั้น
เออ
เออปอกฟักทองอืม
เรากินให้ดูค่ะอันนี้
อืมกิน
ไม่มีประโยชน์นะคะมือ
มีมีประโยชน์มาก อ๋อ แซ่บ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 อาม โอ้ อืม
ถ้ากินแล้ว หนูกินเยอะมากเลยนะ
จริง ใช่หนูกินเยอะอยู่ กินอันนี้ด้วยอ่า
อันนี้ก่อน
เอออันนั้นองุ่นเอามือหยิบเอา
แต่ แต่หนูไม่อ้วน หนูบดตุ้ยน้ำขอจะเจีย
เออก็หนูเป็นคนตัวเล็กเนาะแต่ ไม่แน่นะถ้าโตแล้วมันก็อาจจะตัวใหญ่ก็ได้ถ้าอายุมากมันจะตัวใหญ่ก็ได้
ใหญ่กว่าเพื่อนปะ ตอนนั้นแม่เจี๊ยบเท่าหนูไหม
ตอนนั้นแม่ก็ตัวเล็กๆเหมือนหนูนี่แหละ ตัวเล็กผอมๆหัวแดงๆตัวดำๆ
ไม่มีข้อดีทั้งอย่างเลย
ตอนนี้ก็ยังตัวดำเหมือนเดิม ดีขึ้นมาหน่อยอ้วนแล้ว
ส่งอบต
เอาคุณตาเก็บมาออกกำลังกาย อ่า
มันเหมือนจะเน่าไว้นะเนี่ย
ไม่เน่าหรอก
อืม
อร่อยไหม พูดนะแซ่บไร
แต่ไปรับตาเพราะมันสุ่ม
แซ่บแค่หน้าตาแบบนั้น ว่าไปแล้วรถเราไม่มีน้ำใช่ไหมเติมน้ำมันเมื่อวานเขาไม่เอาน้ำให้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาคือใจลายใจดำแท้
เขาอาจจะลืมไปได้
มาค่ะมากินสลัดกับอีล่านะทีนี้อีล่าก็จะกินแล้วสักหน่อยกินเสร็จแล้วก็จะเดินทางแล้วค่ะ อ่า เฮาเข้าเขตประเทศลาวแล้วค่ะ
รักกัน ว่าโซ
นี่ถึงแล้ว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 นี่คือ
ที่ดาวมาใส่
ประเทศลาวนะคะ
สปปลาวลาวสปปไทย
สปปลาวนี่
เซ็ตเซ็ตเขาจะรดน้ำแล้วตอนนั้นหนูนั่งหลังเขาก็รดน้ำใส่หัวอย่างนี้เลย
เหรอฆ่าเชื้อวะตี
ดูซิดูซิก็รดน้ำ
เอ้
เขารดทำไมวะ
เขาฆ่าเชื้อ
มันไม่ได้มีเชื้ออะไร
เชื้อลิงไง
เอ้ย
อันนี้เราก็ต้องจ่ายค่า ข้ามแดนก่อน
ค่ะหมดหมดหัวรถ
ค่าหดรอรถว่างหันละ <laughs> ขาเชือกขาเชือกขาเชือก
ขาเชือก
ให้บอกให้โฮสเนาะบ่อยากได้โฮสเนี่ยแหละ
โอ้ยเนาะ
ธิดาก็พูดลงไปพูดกับเขาเลย น้องไปหดนะคะส่งคืนค่ะ
นี
รู้ไม่ได้เดือดร้อนด้วยค่ะก็หดก็ได้
่ เขตประเทศลาวแล้ว
คือให้เสร็จทุกอย่างแล้วค่อยเรียกนะ ว่าไปทุกทีเขาจะว่าให้ทุกทีเลยรถไปจอดรอไปออ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
โอ้
ให้เสร็จแล้วโอเคอ้าวพร้อมที่จะเปิดแล้วก็ถึงเรียก
อันนี้คือด่านตมประเทศลาว
ตรงนี้ไหมธิดา
เราก็จะผ่านตมกันแบบนี้ อันนี้คืออ่ารถรถเขาเรียกอะไรรถรถประจำทางใช่ไหมมุกดาหารสวรรณเขตเอ้าแสดงว่ามัน เขานั่งรถอันนี้มาจากไทยก็ได้ตัวนี้ โอ้นี่นี่คือรถโดยสารเด้อค่ะที่ที่มาจากฝั่งไทยเฮาอ่ะมุกดาหารข้ามไปสวรรณเขตนี่ นี่คือบรรยากาศของเพิ่นเป็นเป็นด่านนะคะเออ บรรยากาศคือบขสบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> เออนี่ไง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  เราข้ามมาตรงนี้แล้ว
น้องคิดพอแต่เขาในตอนเอา ว่า ไปไปไม่เจ๊
อ่ะ
ไปไปยังไม่เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่เพิ่งยังไม่เรียกเลยลูก
ไปไป
เรากำลังไปเมืองนองนะคะ
ใช่คือเซนโอนขึ้นความหอยเฟล
เสร็จเมืองนองได้ยินข่าวว่าป้าป้าขี่พี่ปาติดเสร็จเมืองนองนี่
แม่นค่ะ
เดินระวังก็แล้วกัน
เออ
ย่างเหรอว่าไงเด้อ
แล้วยังสียบขี่พี่ปา
แม่นวันนี้ก็ว่าสิเจ็บขี่อยู่หาขี่แถวไหนเนาะ
โอ้ โอ้ยแม่เจี๊ยบกับมาไม้แม่เราได้บางหัน
แม่นไม้ค่ะ แม่เจี๊ยบไม้เงี้ยวหนูไม้ขี่
เขาเจะสิว่าให้เข้าไปทัวร์เลย
โอ้ยว่าเป็นตะขี้เดียดเนาะมันไปว่าว่ากันอะ
เออ
ขี่อยู่ตลาดนี่บ่
ว้าวว้าว
ขี่อยู่ไสเนาะ
เสร็จ เรากำลังจะไปเมืองนอง
หรือว่าเราจะหาอะไรกินในตลาดนี้ นี่แหละเนาะ
แม่เจี๊ยบไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ไม่เคยมาแม่ยังไม่เคยมา
เคยผ่านบ่ทางนี้
ไม่เคยอะไร
ไม่เคยเมืองนอง ไม่ได้มาค่ะยังไม่ได้มาเมืองนอง
มาครั้งนั้นเอา
ก็มาแจกยาไง
เอารถอันพ่อเท่าธิดามา
เอาเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ สีคือกันหนูกับหลงคือกัน
รถพ่อเฒ่าธิดาแต่ไม่ได้มา
อ๋อเอาเลยเลยเลย
อืม ไม่ได้มา
ไป
จะมาเที่ยที่ว่าจะมาใกล้เอแม่โอ้
นั่นพูดมาตรงเวียนพูด
อู้หอไอเฟล
เออ อันนั้นเราไปบ้านน้องปิ่น
มาอยู่ต่างประเทศนะคะเนี่ย
ไหนไหนหอไอเฟล
นี่ค่ะ หอไอเฟลค่ะนี่ไง
ว้าวอุ้ยได้สิเห็นป่ะ อุ้ย
หอไอเฟล
หอไอเฟลอีหลีติ
แมนไอเฟลเมืองลาวดิ
โอ้ยพุ่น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 หอไอเฟลเมืองลาวเด้อพี่น้อง
ฮะ
เออ
ฮะ เจ็บขี่ที่ไหนเจ็บขี่
โอ้ย
นี่ปั๊ม
อ๋อค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็กิน
เอาจริงๆพูดจริงไหมเนี่ย
เอาจีไหมเอาเจ็บอะไร
มันหนูไม่ได้ปวดขี้หนูบอกว่าหัวไอเฟลไอบีซี
อ๋อ อีหลีอ๋อเนื้อปวดขี่เนาะสลีคือกัน โอ๊ย
คนผู้จบผู้งามนะสู
ไม่สั่งหนูขัดเนาะ
ไม่สิตนสาเวลาเราเป็นสาวเราสิไม่เห็นคลิปเก่าเราแม่
ไม่นะ
แม่หนูพูดแบบนี้ได้ยังไงสิวาสินะ
ไม่ไม่นะไม่นะอันนี้เรื่องจริงนะคือมันเป็นภาษาบ้านเขา เขาต้องรับให้ได้ครับแม่นครับปวดขี่ก็คือปวดขี่ปวดเหี่ยวก็คือปวดเหี่ยวภาษาบ้านบ้านเขาเลยที่บ้านบ้านฝั่งลาวเนี่ยจะจะพูดตรงๆเลย
จริงเหรอ อ๋อ อ๋อ จะพูดแบบนี้เลยเนาะ
แม่นที่บ่มีอ้อมค้อมที่บ่มีอหย่างใด เออที่บ่มีภาษาเลี่ยงไม่มีเขาพูดตรงๆเลย
พูดตรงๆ
อืมอืม
จะได้เข้าใจ
โอ้ยปวดขี่ก็คือปวดขี่เลย
บอกข้านั่นแหละ
ไม่มีภาษาที่เลี่ยง
จำไว้นะธิดา เวลาเป็นสาวมามาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าหาว่าแม่ขายหน้านะเจ้ามันเป็นเจ้าของอีกนะ
พี่ดาวว่าหนูไงหนูให้สีเบาดังดังก็เก่าอีกเบาดังก็เก่า โอเค เอาที่ไหน
ไฟเหลืองจังอ่ะ
เอ๊ะ
ติ๊งตองอะ
ซื้อเข้ามาแล้วก็กินเงือดไหล
โมเห็นยัง
เออ
กิน ขี้กินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้
แล้วก็นอนแล้วก็กิน
กินแล้วก็ขี้แล้วก็นอน
อ่าเรากำลังจะไปเมืองนองการแต่ว่าก่อนไปเมืองนอกเราต้องหาหม่องแวะกินข้าวกัน
คือสมเนาะ
สมปะ
สมมากเลยค่ะ
หวานค่ะ
หวานเหรอ
ป้อนแม่เจี๊ยบ ไม่เชื่อให้แม่เจี๊ยบกิน
อร่อยอยู่ เปรี้ยวๆหวานๆ
สมแห้ง